ครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับวันนี้พบกันในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนะครับเป็นอาทิตย์ที่ 4 เตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้านะครับวันอาทิตย์ สุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นวันพระเจ้าซึ่งเราจะต้องทำเป็นวันศักดิ์สิทธิ์นะครับตามที่เราทราบแล้ววันพระเจ้าอย่าลืมฉลองเป็นวันศักดิ์สิทธิ์นี่เราทราบแล้ว วันนี้ก็มีข้อความมีเรื่องราวที่จะมา เล่าสู่กันฟังนะครับก็มันเป็นเรื่องที่จะต่อจากเมื่อวานก็ได้เมื่อวาน เราพูดถึงเจสซีใช่ไหมวันนี้ พูดถึงกษัตริย์ดาวิดนะครับก็มีข้อความดังนี้นะครับก็บอกไว้บอกว่า พระองค์ผู้ทรงเป็นกุญแจของดาวิด โปรดเปิดประตูพระอาณาจักรนิรันดรโปรดเสด็จมาเถิด โปรดนำผู้ถูกจองจำที่นั่งอยู่ในความมืด ออกจากเครื่องพันธนาการด้วยเถิด พระองค์ผู้ทรงเป็นกุญแจ ของกษัตริย์ดาวิดโปรด เปิดประตู อาณาจักรนิรันดรโปรดเสด็จมาเถิดโปรดนำผู้ถูกจองจำที่นั่งอยู่ในความมืดออกจากเครื่องพันธนาการด้วยเถิดนะครับ เราเห็นเมื่อวานเราพูดว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยนะครับก็มีที่มาจากตระกูลดาวิดมาจากเจสซีใช่ไหมที่จะบอกว่ามีนอเกิดจากเจสซีเจสซีเป็นบิดาของดาวิดที่เราพูดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์อีกเป็นเรื่องของการ ภาวนาขอ จากพระเป็นเจ้าแล้วก็โดย เฉพาะอย่างยิ่งก็ขอพระเยซูเจ้าเองนะพระบุตรขอพระบุตร ว่าพระองค์นั้นคือ กุญแจ หน้าที่กุญแจก็คือใช้เปิดหรือปิดประตูหรือว่าลิ้นชักหรือตู้หรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่ากุญแจก็คือสิ่งที่จะใช้เปิดหรือปิดอันนี้คือ บอกว่า พระองค์เป็นกุญแจของดาวิดก็คือเป็นผู้ที่จะมาเปิดประตูอาณาจักรนิรันดรคือ พระองค์จะเป็นกุญแจที่ไขประตูสวรรค์นั่นเองใช่ไหมขอพระองค์โปรดเสด็จมาเถิด และโปรดมาทำอะไรมาเพื่อจะได้นำผู้ที่ถูกจองจำหรือถูกกักขังถูก ลงโทษไว้ด้วย ความบาปความผิดต่างๆหรือพูดง่ายๆจะเปรียบเสมือนว่าติดคุกอะติดคุกของความไม่ดีต่างๆเนี่ยขอพระองค์มาแล้วเปิดกุญแจห้องขังนั้นแล้วก็ นำผู้ที่อยู่ในนั้นเนี่ยอยู่ในความมืดเนี่ยคือผู้ที่อยู่ในความทุกข์อยู่ในบาปเนี่ยออกจากเครื่องทรมานเครื่องพันธนาการนั้นนะก็ ขอพระเป็นเจ้าขอพระเยซูเจ้าขอพระบุตรของพระเป็นเจ้านั่นแหละบอกว่าพระองค์คือกุญแจ ที่จะมาเปิด เพื่อจะได้ให้เรา เข้าไปให้มนุษย์นั้นที่ถูกลงโทษอยู่นั้นได้เข้าไปสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ไปอยู่กับพระเป็นเจ้าได้นะขณะที่ ยังถูกทรมานอยู่ในโลกนี้เนี่ยพระองค์จะเป็นกุญแจ ที่จะเปิด ประตูอันนี้นะครับพี่น้อง ก็เป็น สิ่งที่จะทำให้เราได้เข้าใจถึง พระเยซูเจ้ามากขึ้นนะครับเราจะเมื่อเข้าใจเมื่อรู้จักพระเยซูเจ้ามากขึ้นแล้วเราก็จะ เชื่อเลื่อมใสศรัทธาและมีความรักในพระเยซูเจ้ามากขึ้น พระองค์เสด็จมาในโลกนี้ก็มาเพราะความรักมาด้วยความรักและก็นำความรักนั้นมาประทานให้กับมนุษย์เพื่อมนุษย์จะได้ปลอดภัยจะได้พ้นจากความทรมานต่างๆเหมือนกับที่ติดคุกอยู่แล้วมาเปิดคุกแล้วก็ปล่อยให้เป็นอิสระ จากความมืดความบาปความผิดต่างๆนั่นเองนะครับด้วย ชีวิตของพระองค์นะด้วย คำเทศคำสอนคำเตือนและด้วยแบบอย่างและที่สุดแล้วก็ด้วยพระชนชีพของพระองค์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง การฉลองคริสต์มาสเนี่ยจึง ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ภายนอกที่สนุกสนานรื่นเริงครื้นเครงร้องเพลงมีของขวัญมีขนมเค้กมีซานตาคลอสอะไรแค่นั้นไม่ใช่แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องลงลึกกว่านั้นที่เราเป็นคริสตชนเนี่ยเราต้องเห็นถึงความรักของพระเจ้าเห็นถึง ความสำคัญของพระองค์ในฐานะที่พระองค์เป็นกุญแจที่จะไขประตูสวรรค์นะเราได้ยินคำนี้บ่อยๆนะพระองค์คือกุญแจไขประตูสวรรค์ พอเราพูดถึงกุญแจสวรรค์เราจะพูดถึงเปโตรนักบุญเปโตรจริงๆเปโตรก็คือ เป็นผู้ที่ได้รับมอบอำนาจจากพระเยซูเจ้า แล้วก็ให้ทำหน้าที่สั่งสอนก็ เช่นเดียวกันหน้าที่ของท่านก็เหมือนพระเยซูเจ้าก็คือ ประกาศเทศสอนและก็นำประชากรนำมนุษย์นั้นเพื่อจะได้ไปสู่สวรรค์ให้ออกจากความไม่ดีต่างๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนะครับในวันนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องในปีนี้ฉลองคริสต์มาสขอให้ทุกท่านทุกคนนะได้ มีความสุขมีความชื่นชมยินดีมากกว่าปีที่ผ่านๆมาไหม ให้เราได้เข้าใจถึงความรักของพระองค์มากขึ้นไหมในฐานะที่พระองค์จะเสด็จมาเนี่ยในบท ลำพึงในการสวดภาวนาในข้อความต่างๆ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวของการขอพระเจ้าขอพระองค์เสด็จมาขอพระองค์มาเพื่อช่วยเราเพื่อนำชีวิตของเราให้เข้าสู่ชีวิตนิรันดรให้พ้นจากความ ยากลำบากต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพี่น้อง ได้เข้มแข็งได้มั่นคงขึ้นได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าโดยทั่วกันนะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ